สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีทุกท่านเฮ้ยสายไฟไหม
นี่คือ
คลิปนี้ก็ รับงานครับรับจ็อบรับจ็อบ พอดี ผม สงสารแกนะครับไม่มีงานวิ่ง ผมก็เลยให้แกมาวิ่งงานนี้ครับ
รถผมดินยังคาอยู่
ให้ไปจอดร่มไม่พอเนี่ย เนี่ย ผมยังให้งานวิ่งอีกเนี่ยดูอ่ะ ดีแค่ไหน
งั้นก็ต้องลงไปบอกด้วย
โอ้นี่นี่นี่ถึงแล้วเดี๋ยวให้ดูครับ
อันนี้ก็ถอดหรือเป็นแบบไหน
โอ้รีสอร์ทมั้งนี่
เห็นรีสอร์ทไหม
โอ้ สวัสดีครับ เดี๋ยวลงไปก่อน ลงไปคุยก่อน
เทใส่นี้บ่
หนูหนูให้เท
ฮะ
หนูให้เทตาม หนึ่งสองสามสี่เพราะว่าหนูเวลาเวลาถอยรถมา
สี่ อ๋อ
ถอยรถมาจะถอยมานี่ใช่ไหมเพราะว่ารถ
พี่ เนี่ย เทที่เขาปูยางไว้อะหนึ่งสองสามสี่
สี่จุดแบ่งกัน
สี่จุดแบ่งกัน
แบ่งกัน
อ่า
เพราะว่ามันถอยมาแล้วโดนที่เดินรถ
อันนี้คือที่จอดรถบ่
นี่คืออะไรคะ
ฮะ
หนูจ๊ะ
ที่จอดรถเหรอ
ไม่หนูจะถอยรถมาอย่างนี้อ่ะหนูก็จะ จะเกลี่ยดินอย่างนี้ไงถอยถอยรถมานี่แล้วกลับไปนี่เพราะว่ามันติดถนนแล้วมันถอย
อ๋อ เลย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 
แบ่งเป็น เหนื่อยจน เอาดินยูยูโร
พอดีเลยมาเห็นเดี๋ยวจะปรึกษาหน่อยเนี่ย
ว่า
เนี่ยทำอย่างเงี้ย
จะเรียนแบบใช่ไหม
เลยเลยมีที่อยู่
ตรงไหน
อยู่แถวแถวบ้านแหละซื้อไว้สองไร่
เนี่ยตรงนี้สองไร่
บอ เลยเลย เลย เลยเลยเลย ฝั่งโน้นมันติดอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ติดอะไรหน้า
เดินหน้ามาดิ แอบมานี่หน่อย หักไปนู่นดิหักไปนู่น โอ้ห่างจน พี่นี้เขาอยู่ยังไงนี่
เนี่ยค่ะหนูค่าค้างคืนเหรอ
อันนี้แบบไหนนี่ค้างค้างคืน
ทำเป็นค่าสอนค่าค้างคืน
อ๋อเลยเลยเลย
ที่
อีก
ที่ งานอ่ะงานโครงการอะไรของกัน
พอพอ
ไม่ใช่บ้านแหงบ้านแหง
ยก พอ พอไหม อีกนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยอีกนิดนึง พอพอพอ พอพอพอ อ่าลงเลยค่อย
ได้ได้ได้
แจ๋วแจ๋ว
ตรงนั้นเดี๋ยวพี่ตรงนั้นให้ถอยขึ้นมาแล้วถ้าถ้าหนูเคลียร์ไม่ทันหนูจะถอยรถมาไม่ได้ตรง
ตรงไหนตรงไหน
ที่สอง เนี่ยรถเข็นหนูจอดอยู่
เป็นไร
เทได้อยู่เนาะเทตรงเนี้ย
ได้ได้
นี่อันนี้ก้อนจริงเลย ว่าจะมาพักเรียนหนึ่งสองห้อง
โอ้ดีเลย นี่แหละผมได้
แล้วนะนะตอนนี้เก็บได้หมื่นแล้วนะเนี่ยหนูยังไม่เปิดนะ
ฮะ
ได้หมื่นแล้วนะเนี่ย
ได้หมื่นหนึ่งแล้ว โอ้พี่ลงทุนหลังเท่าไหร่นี่หมดน่ะ
หนู หนูปวดสมองกับช่างที่หมู่สองอ่ะ
อืม
อาคมอ่ะหนูก็เลยไม่ได้ทำบัญชี
เลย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 
ที่คุยกับแฟนว่าหนูทำบัญชีเกิน พี่
เลย
ไม่มีใครไม่เกินทำงานไม่จบอ่ะไม่เสร็จอ่ะ หนูต้องจ้างคนมาทำใหม่
เลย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  อ๋อ
ไว้แปลงตรงนี้สองไร่
ยกเลย
ยกเลยยกเลย ไอ้ตรงนี้เดี๋ยว ทางเรามาจากทางมาตรงได้ตรงนี้เราไปเที่ยวนาเรา
อีกนิดนึง อ๋อเดี๋ยวให้มันไหลก่อน อีกอีก อีก อ๋อ โอเค วางเลย แจ๋ว โอ้
มันจะยากมันไม่เดิน
อืม ยอดเลย เก เอาผ้ามาปูด้วย โอ้แบบนี้ต้องคิดค่ายกนะเนี่ย มาเที่ยวเดียวยกสี่เที่ยว <laughs> พี่นก
ให้เช่าหลังหลังสองพันห้าใช่ไหม
อันนี้ค้างคืนเท่าไหร่
สามร้อยไอ้ห้าร้อยสี่ร้อย
อ๋อคืนละสี่ร้อย
ชั่วคราวสองร้อยลูกค้ามาเรื่อยๆอยู่บ้านสวนเนาะ มันเงียบ
เออ เอ๊ะโอ้
เห็นไหมคลองพังหมดแล้วอนาคตผมหมดเลย อนาคตผมยกบ้านหันหน้าหากันนี่แหละ
อ๋อถมทางนี้ด้วย
ใช่
ยกบ้านหันหน้าหากันเลย
ยกตรงหน้าหากันเลยสวยเนาะ
ใช่
ไปแล้วตรง
วางเลยวางเลย
ไปแล้วจ้ะ นี่หลังนี้อ่ะอันหลังสุดท้ายที่เราซื้อทุกทุกอย่างซื้อของเองแหละอันนี้เหมือนหมดน้อยมากว่ะ
นี่นะ
เพราะว่าจะใช้ปูนอะไรนะ
โอ้ยพี่ทำไมทำไมไม่ทำตอนนั้นเดีย
กาวปูนกาว ฮะ
ตรงนี้ได้หลังหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ ยกเพราะว่าเบียร์ก็เป้าหมายทำรีสอร์ทก็จะได้รีสอร์ทแล้วก็จะไปเปลี่ยนเป้าหมายของหนู เพราะว่าตอนหนูจะทำรีสอร์ทหนูเป้าหมายหนูซื้อทองคำแท่ง
อ๋อ เหรอ
ได้กำไรสองสามหมื่นหนูก็ปล่อย เดี๋ยวหนูก็จะเก็บเงินตัวนี้ไปไปซื้อทองคำแท่งอีกแล้วไปออมซื้อทองคำแท่ง
อ๋อ ซื้อทองคำแท่งเอาไว้ขายเอามาอะไรป่ะ
ใช่เพราะว่าทองคำทองคำแท่งมันไม่มีค่ากำหนด มันมีแค่ค่าบล็อกร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแค่นั้นเอง
อ๋อ อืม
เวลาไปขายเขาหักแค่สองร้อยเอง
บอก
แค่นั้น
ซื้อไว้นานไหมล่ะ
ซื้อไว้สามเดือนได้กำไรสองหมื่นกว่าเกือบสาม
โอ้ดีดีเนาะ
แป๊บเดียว
อีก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  โอ้ อายกหมดเลยเนาะ ยกหมดเลยพี่
นี่ช่างใจเย็นมากเลย
อันนี้หมดเท่าไหร่พี่
อันนี้อ่ะ เหมือนที่ว่าหมดมันไม่เยอะ เพราะว่ามันไม่เยอะเหมือนอันก่อนๆไม่รู้ไม่ได้ทำบัญชีแต่ว่าน้อย
หมดเท่าไหร่ เอา ไม่ได้ทำบัญชี
เพราะว่าช่างไม่ได้เอามาเยอะๆช่างเอาของนิดๆหน่อยๆอ่ะ
อ๋อ
ของแบบว่าเราซื้อไว้แล้วมันเหลือของกระจุกกระจิกหน่อยอ่ะพวก
ครับ
พวกปูนพวกอะไรอย่างเงี้ย
ไปดูได้ไหมเข้าไปดูได้ไหม
ขึ้นไปดูได้ไม่ห่วงเปิดไว้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาก็จะมาเข้ามาพัก
ขอเข้ามาดูหน่อยนะครับ
เอาเลย
เผื่อเป็นแนวทางผม
น่ารักไหม
น่ารัก
อิตมุอิตมิบ้านเจนกมีแต่แบบนี้แหละ
อุ้ยมีข้างหลังด้วยเหรอ
พี่ขึ้นไปชมวิวอ่ะ
เดี๋ยวไปดูข้างหลังหน่อยนะ
นะดูเลย ห้องน้ำธรรมดาไม่ได้เวอร์วังอลังการ
โอ้นี่
ชมวิวอ่ะ
โอ้ โอ้แจ๋ว คือเด้ เออ เฮ้ย ผมว่าน่าจะประหยัดมากเลยนะเนี่ย ประหยัดอยู่นะเนี่ย ดูวัสดุอุปกรณ์แล้วน่าจะหมดไม่เยอะ
ที่อุปกรณ์ซื้อที่โฮมโปร
เออ
ที่ดูของใหม่ เรียกว่า จะล่าแพ็คละสามร้อยกว่า
มันไม่แคบไปหน่อยแล้วตรงเนี้ย
ระเบียงชมวิวเฉยๆไม่ต้องฟัง
เหรอ
ให้ดูเฉยๆ
นั่งได้ไหมเนี่ยเอา เอามันมีเก้าอี้นั่งนี่ล่ะ เออแจ๋วเลยเว้ย <coughs> อืม โอ้ เข้าท่าเลยเว้ย วันนี้ โอ้ยฝรั่งยังขึ้นมาได้ไหมนี่ ต้องก้มหนึ่งเยอะเลยอะ คืออยู่นี่ เออขอท้าไว้ หมดไม่เยอะแล้วนี่ดู ตรงนี้ข้างหน้า
มีห้า
มีที่จอดรถด้วย โอ้ คืออยู่ <coughs> หมดประมาณเท่าไหร่พี่
ฮะ
หมดประมาณเท่าไหร่นี่
ไม่รู้เลย
และนั่นล่ะ ที่เขาเหมาอ่ะ หลังละ
ที่เขาเหมาหลังละสามหมื่นห้าเองอันนี้ก็สามหมื่นห้าหลังหนึ่งปูรถด้วย
เฉพาะค่าแรงใช่ไหม
ใช่
เพราะค่าแรงสามหมื่นห้า หลังละสามหมื่นห้าแล้วแล้วพี่ซื้ออุปกรณ์หมดเท่าไหร่
ก็เองทำ ที่
ฮะ
อุปกรณ์ซื้อมาไว้อ่ะจำไม่ได้เพราะว่ามันเยอะเลยขี้เกียจทำบัญชี
นี่นี่ถึงสองแสนไหม
หลังหนึ่งไม่ถึง
ไม่ถึงบ่
ไม่น่าถึงไม่ถึง
ถ้าเราทำเป็นบ้านให้เขาเช่าเดือนละห้าพันกับแบบนี้อันไหนดีกว่าพี่
อันนี้ดีกว่า
ฮะ
อันนี้ดีกว่า
จริงบ่
จริง
แล้วใคร
เครื่องซักผ้าเราก็ซักเองเด็กเครื่องอ่ะอัตโนมัติเลย
ถ้าถ้าเช่าเป็นหลังเดือนละห้าพันไม่ดีบ่
ถ้าเช่าเป็นหลังห้าพัน
อืม
เนี่ยพี่ยังได้ห้าพันเลย
ฮะ
นี่พี่ยังให้เช่าห้าพันเลย
ไหน
นู่นหลังที่สามหลัง
เดือนละห้าพัน
เดือนละห้าพัน
ดีกว่าไหม
ดีกว่าอันนี้พี่ไม่ได้ให้อยู่เป็นเดือนนะพี่อยู่ให้แค่เดือนเดียวนะพี่ไม่ได้ให้อยู่ตลอดไปเพราะไม่ให้ทำครัวไง
อ๋อ
อันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้เขาก็มาเช่ามาขออยู่เดือนหนึ่งเขามาพักไง
อืม
เดือนหนึ่งเหมารวมเลยห้าพัน
อืม
แล้วก็มือบานเลย
โอเค ไปบนเต้นลำเด็ก
ฮะ ขึ้นไปดูได้พี่
ไปขึ้นไปนู่น
ครับ ขึ้นไปดูเลย
ขึ้นไปดูเลย ที่เท่าไหร่ในบิน
บินอยู่ในรถ เดี๋ยวไปเอาให้
จำไม่ได้เพราะว่าซื้อของเลยปวดหัวกับช่างช่างเบิกสามแสนห้านั่นน่ะมันอยู่
ครับ
ข้างหลังเป็นของนก
เข้าท่ามากเลย เดี๋ยวผมได้
ได้ไอเดียใช่ไหม
ไอเดียแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทำเหมือนกัน
หาช่างดีๆเด้อปวดหัวช่างแต่ละคน
ให้ทำแบบไหนดีพี่ช่างเหมาหรือทำรายวัน
โอ้ย
อันนี้เหมา
อันนี้เหมา
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าทุกหลังพร้อมโรงรถด้วย
ทุกหลังนี่นะ
หาหาไม่ได้หรอก
สามหมื่นห้า
หาไปหาเลยไม่ได้หรอกช่าง
สามหมื่นห้าถูกนะสามหมื่นห้านะ
สามหมื่นห้าพร้อมโรงรถเทพื้นด้วยไม่มีไม่ได้
โอ้โห
แต่ว่า แต่ว่ามันทำปวดหัวมากข้างหลังมันทำไม่เสร็จไม่ปูกระเบื้องให้
เออ อ๋อ
มาได้แต่อันนั้นปูอันนี้ไม่ปู
พี่ไปดูแบบมาจากไหนนี่
ลูกออกแบบมา
เหรอ
ลูกออกแบบ จะเอาแบบนี้ที่จริงมันจะเป็นบ้านแบบนู้นนะ
อ๋อ ไหน
ทั้งหมดเลยเป็นโรงรถเป็น
แบบไหน
เป็นหลังแรกเลยนู้นทั้งหมดเลย แต่ว่าพี่มาดัดแปลงเอาแก้แฟนพี่ให้แก้มาเป็นโรงรถแล้วเอาผนังนี่มาติด
ดู
นี่ไงมันเป็นหลังนี้ทั้งหมดเลยไง
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้แต่มันตีโค้งยากเวลาใช่
เนี่ย อันนี้มัน เออ อันนี้มัน
อาไม่ขึ้นไปชมหลังนี้มันเป็นชั้นลอยเลยนี่ใหญ่กว่า
มันมันไม่กว้างเนาะ เนี่ย อันนี้ต่อมาทำไมนี่
ต่อมาไปห้องเก็บของซักผ้าซักอะไร
อ๋อ
ก็หลังคามันยื่นมาซ้ายขวาไงนนชั้นลอยมีที่พักชั้นลอยด้วยเลย
เออมีที่พักชั้นลอยอันนี้
แล้วมีบันไดขึ้นในบันไดสวยเลยเจ็ดขั้นห้องนี้ใหญ่มีระเบียงไปข้างหลังไหนขึ้นไปดูมาขึ้นไปดูเลย
อืม เออ เดี๋ยวขึ้นไปดูห้องนี้หน่อย
ตามค่ะขึ้นไปดู จะรู้ห้องนี้ก็ลงบันไดนี่เป็นห้องเก็บของ แต่ห้องนี้พี่ก็เปิดให้พักเพราะว่าพี่ไม่ได้นอนนี่ อนาคตก็ให้ลูกอยู่นี่เลย
อืม นี่ครับโอ้โหเดี๋ยว อ๋อนี่จะมีข้างนอกตรงนี้ แล้วก็มีข้างบนนี่ทางขึ้นไปข้างบนตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไป โอ้โห คือเด็ อ๋อ ตรงนี้มีที่นอนด้วย นี่ อืม นอนตรงนี้ก็ได้ โอ้นี่แคบมากเลยดู จ้าเอ โอ้นี่สายไฟ
คนไทยก็โจกน้องไม่เจียงเวียนเบอร์โจกน้อง
อันตราย
จาก ถ้าเข้าหนูจะให้ป้า
อันนี้ตรงนี้อันตรายนะเนี่ยถ้าลูกออกมาเล่นน่ะ อันตรายครับอันตรายแบบนี้ อันตรายมาก
แจบ้านแจบ้าน
ใช่เลย
ไม่ปกติประตูมันต้องผลักเข้าถ้าไม่ให้เปิดออก ประตูเปิดออกใช่ประตูเขาผลักเข้าเลยประตูห้องอ่ะ
ใช่ไหม เหรอ
ใช่ แล้วอันนี้ทำไมมันเป็นระเบียงอะไร
อืมก็มันคนละแบบ
ใช่ไหม
ครับขึ้นไปดูอ่ะ
เป็นนอนสองชั้นบอก
อืม
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นนอนข้างบนได้ด้วย
ใช่ นอนซีกันได้ นอนสี่คนได้
นอนสี่คนได้
ข้างบนอ่ะนอนสี่คนได้
อืมอืม ห้องเดียว ห้องเดียวแล้วก็นอนข้างบน
โอ้ถือว่าประหยัดนะเนี่ย ค่าแรงสามหมื่น ไม่น่าถึงสองแสนเนาะ ถึงไหม
ประตูเสียประตูแก้ได้ไม่เป็นไรดอกมาถอดน็อตกลับเอา
หลังหนึ่งถึงสองแสนไหมนี่ ฮะ
ทางนี้ไม่เยอะไม่รู้ว่าถึงไหม
ถึงสองแสนไหมพี่หลังหนึ่ง
ไม่ไม่รู้ถึงไหมจำไม่ได้ไม่ได้ทำบัญชี
อ๋อ
เพราะว่าเจียงเวียบเตือนเวียเธอเตือนเวียเต็มดีมาเลย
อืม
เพราะว่าเวียบเตือนเธอเตียบนี้ป้าเวียตะลังเตียนนุ่งเพื่อจะเบอร์ตังนะบัง
ครับ
ในเวลาเวียบเตือนเลยเนาะในในการกระเบื้องนะ
เราแนมต้นรุย
ร้าวทุกแผ่นเลย ทำแล้วปูกระเบื้องแล้วเดินก็แคบทั้งหลังเลย
นี่น่าสนน่าสนเนี่ยผมไปปรึกษาครูเออยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม
เยี่ยมเดียวจะตรอบเบอร์ใจกลาง